เรียนครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ และขอต้อนรับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ การพูดสุนทรพจน์ในวันนี้ครับ การพูดสุนทรพจน์ในวันนี้นะครับ จะเป็นหัวข้อเทคโนโลยีที่สร้างสรรค์ คืออนาคตของประเทศไทย ซึ่งการพูดสุนทรพจน์เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา ทสามสองสองศูนย์ห้า การพูดต่อหน้าประชุมชน คุณครูประจำวิชาคือ คุณครูณภัทร หิงสิริ ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ เทคโนโลยีที่สร้างสรรค์เนี่ยนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตสำหรับผมเลยก็ว่าได้ เพราะว่าผมเนี่ยคิดว่า การที่เราจะเกิดมาได้นะครับ ก็คือการที่เรากำเนิดมาเนี่ย ก็อาจจะต้องการเทคโนโลยีที่มีความล้ำสมัยนะครับ ในการผ่าคลอด และก็การให้กำเนิดเราออกมาเนี่ยนะครับ แต่ก็มันไม่ใช่สำหรับทุกคนนะครับที่จะคิดแบบนี้ เนื่องจากว่าสำหรับบางคนเนี่ยก็อาจจะคิดว่าเทคโนโลยีเนี่ยไม่ได้จำเป็นสำหรับชีวิตของเขาเลยก็เป็นได้นะครับ เทคโนโลยีที่สร้างสรรค์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับชีวิต เนื่องจากการที่เรามีเทคโนโลยีจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยยกระดับได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น การที่เรามีเทคโนโลยีการแพทย์ที่ดี และมีความยั่งยืน ก็อาจจะทำให้โรคที่เราเนี่ยคิดว่ารักษาไม่หาย เช่นโรคมะเร็งนะครับ โรคเบาหวานอะไรเช่นนี้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะหายได้ หรือโรคที่เราต้องใช้เวลาในการรักษาเนี่ยนานเป็นปีหรือหลายปีเนี่ยนะครับ ก็อาจจะใช้ระยะเวลาในการรักษาที่สั้นลง เช่น หนึ่งปีก็อาจจะเหลือแค่ครึ่งปี หรือครึ่งปีเนี่ยก็อาจจะเหลือแค่ สาม เดือนนะครับ การที่เรามีเทคโนโลยีที่ช่วยในการทำงานที่ดีนะครับ ก็อาจจะช่วยภาระลดภาระงานของเราให้เบาลงได้นะครับ ทำให้เราเนี่ยไม่เหนื่อยจนเกินไป และ เอ่อ ทำให้เราเนี่ยมีเวลาว่างไปทำในสิ่งที่เราอาจจะอยากทำ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้ทำมาก่อนนะครับ ก็จะได้ทำในเวลานี้นะครับ เนื่องจากเรามีเทคโนโลยีที่ดีนะครับ มาช่วยนะครับ การที่เรามีเทคโนโลยีในที่ช่วยในการศึกษา ที่ดีนะครับ ก็ จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถเข้าใจเนื้อหา ตัวบทเรียนนะครับ อืม ได้ ง่ายยิ่งขึ้น รวดเร็วนะครับ แล้วก็ มีความสะดวกนะครับ เนื่องจากเราสามารถอาจจะใช้เทคโนโลยีในการ อย่างเช่นทุกวันนี้นะครับ อาจจะใช้เทคโนโลยีในการ search อินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ เราพวกเราก็มีพวกสมาร์ทโฟนอะไรแบบนี้กันอยู่แล้วนะครับ พวกแท็บเล็ตนะครับ อ่า เราก็สามารถใช้ในส่วนเทคโนโลยีส่วนนี้เนี่ยนะครับ ในการค้นหานะครับ เอ่อ ข้อมูลในอินเทอร์เน็ต บทเรียนต่างๆนะครับ เอ่อ การเรียนพิเศษออนไลน์นะครับ ในช่วงนี้นะครับ และก็การเรียนออนไลน์ ก็สามารถค้นหาได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ก็เราก็สรุปกันเลยนะครับ เทคโนโลยีที่มีประโยชน์และสร้างสรรค์เนี่ย ก็จะสามารถช่วยสร้างคุณภาพชีวิต และทำให้เด็กๆมัธยมนะครับ หรือเด็กๆประถมอะไรก็ตามที่ เอ่อกำลังศึกษาอยู่เนี่ยนะครับ หรือประชาชนในประเทศไทยเนี่ย มีอนาคตที่ดี และมีความยั่งยืนมากยิ่งขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยเทคโนโลยีจึงมีประโยชน์และ มีส่วนช่วยในหลายประการ หลายคน และหลายๆแง่มุมด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอจบ การพูด สุนทรพจน์ไว้เพียงแค่นี้ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ